สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับจะเจอกันในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโปรแกรมในศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกก็ยังเล่นต่อเนื่องผมวันนี้เลือกเกมอิตาลีกับ มอลต้ามาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับจะเล่นกันช่วงดึกตีหนึ่งสี่สิบห้าก่อนอื่นเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะฮะเข้ามาสอบถามข่าวคราวฟุตบอลเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันหรือว่าจะสอบถามทัศนะฟุตบอลเพิ่มเติม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม C นะครับอิตาลีแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่นัดหนึ่งเพราะว่าไปลุยศึกยูฟ่าเนชั่นลีกมาอังกฤษจ่าฝูง สิบสาม แต้มส่วน สอง สาม สี่เนี่ยแต้มเท่ากันอยู่ที่ เจ็ด แต้มนะครับอิตาลียูเครนแล้วก็นอร์ทมาซิโดเนียส่วนมอลต้าแพ้รวดมาทุกเกมยังไม่มีแต้มนะครับโดนยิงไป สิบเอ็ด ประตูนะครับเจอกันเกมแรกเนี่ยอิตาลีบุกไปชนะมอลต้ามาก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ที่เป็นเกมที่สองที่เจอกันนะครับอิตาลีชุดนี้อาจจะไม่ใช่ชุดเต็มนะครับเพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะแต่ว่าชื่อชั้นก็ยังดีกว่า head to head เจอกัน ห้าเกมหลังสุดทุกรายการอิตาลีก็ชนะตลอดนะครับแนวรุกลาสปาโดลี่แบราดี้รวมไปถึงไมสคีนตรงกลางโลคาเตลลี่นิโคลบาเรล่านะครับส่วนแนวรับมีบัสโตนี่ดีมาโกดาเมียนนี่เป็นแกนหลักของทีมอินเตอร์มิลานแล้วก็ประตูเป็นดอนนารุม่านะครับเชื่อว่าวันนี้อิตาลีจะเดินเกม เดินเกมบุกใส่มอลต้าตลอดทั้งเกมผมเชื่อว่าถ้าสกอร์แรกมาเร็วหรือว่าใช้โอกาสกันไม่เปลืองเล่นตามแท็กติกของโค้ชผมเชื่อว่าวันนี้อิตาลีน่าจะถล่มมอลต้าตั้งเป้าไว้ที่ สี่ ลูกครับผมเชื่อว่าอิตาลียิงถึงนะฮะต้องการชนะต้องการสามแต้มแล้วก็ต้องการถล่มคู่แข่งไปอย่างยิ่งชื่อชั้นห่างเยอะครับผมเชื่ออิตาลีทำได้น่าจะถล่มขาดลอยด้วยอ่ะคู่นี้ผมเลือกไปที่อิตาลีนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ก็เป็นยูโรรอบคัดเลือกเหมือนกันนะครับเกมระหว่างเดนมาร์กกับคาซัคสถานสายนี้ลุ้นกันสนุกนะครับจ่าฝูงสโลเวเนียกับเดนมาร์กสิบสามแต้มเท่ากันส่วนคาซัคกับฟินแลนด์มีอยู่ สิบสอง แต้มเท่ากันวันนี้การเจอกันก็ถือว่าสำคัญนะครับเกมแรกเนี่ยเดนมาร์กบุกไปแพ้คาซัคมาก่อนแบบพลิกล็อกเลยนะครับสองประตูต่อสามมาวันนี้เชื่อว่าเดนมาร์กต้องการที่จะ ล้างแค้นคาซัคสถานแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าเกมในบ้านของเดนมาร์กยังเป็นจุดแข็งอยู่เจอทีมที่ชื่อชั้นเดนมาร์กดีกว่าน่าจะเอาชนะคาซัคสถานไปได้ไม่ยากนะครับวันนี้สองคู่นะครับในศึกยูโรรอบคัดเลือกสองทีมเจ้าบ้านนะครับเลือกเชียร์ทางด้านอิตาลีแล้วก็เดนมาร์กครับรับทัศนะเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ